ล่าสุดค่ะทุกคนขาเรียกได้ว่าสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว เมื่อแม่นมคนดังนะคะโผล่คอมเมนต์น้องฮักแพงวรัญญาพรหลังจากไปออกรายการดังกับอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง เรื่องราวเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ
ล่าสุดพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับ แม่นมติ๋มครับ แม่นมติ๋มสุดทนทนไม่ไหวนะครับผมออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งและน้องฮักแพงแบบนี้พี่น้องเกิดอหย่างขึ้น
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับอ่ะ
อืม
เราก็เห็นกันแล้วเนาะว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับ ทางรายการดังระดับประเทศอย่างรายการอะไรนะต่อไอ
ค่ะ รายการซูเปอร์ฮันเลดอัจฉริยะเกินร้อยค่ะ
ครับผม
อืม
ก็มีน้องฮักแพงนะครับ ได้ไปออกรายการ
ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วทีนี้ก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์น้องในรายการเลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วทีนี้ก็ได้มี moment นะครับ มี moment ที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจหลาย ๆ อย่างเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น moment ที่เซอร์ไพรส์เลย วินาทีเซอร์ไพรส์ก็คืออุ๋งอิ๋งโผล่กลางรายการ
ค่ะ
ทำให้ฮักแพงเนี่ยก็คือตกใจ
ค่ะ
เพราะไม่คิดเหมือนกันว่าพี่อุ๋งอิ๋งจะมา
ค่ะ
อืม แล้วก็ได้มีการร้องเพลงคู่กันเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความฝันหรือความปรารถนาของน้องฮักแพงคืออยากร้องเพลงคู่กับพี่อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
น้องได้ทำตามอีกหนึ่งความฝันสำเร็จแล้ว แล้วมันมีหลาย
อืม
ๆ moment นะที่เรารู้สึกเราประทับใจอย่าง moment ที่ อ่า อุ๋งอิ๋งมีอะไรจะบอกฮักแพงไหม
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่า มีอะไรจะแนะนำไหมอุ๋งอิ๋งบอกว่าไม่มีอะไรแนะนำเลย เพราะน้องทำดีตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็เห็นว่าน้องเนี่ยเก็บเอาแรงหรือว่าคำสบประมาทคำดูถูกเนี่ย เอาเอาคำติชมเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงตัวเองตลอด
ค่ะ
อืมแล้วก็เอาอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าอยากให้น้องฮักแพงเนี่ย สู้แล้วก็เดินตามเนี่ย เส้นทางสายเนี้ย ต่อไป เพราะว่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจของฮักแพงเหมือนกัน
ค่ะ
นี่คำพูดประมาณเนี้ย
อืม อืม
โอ้ทำให้เรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละนี่แหละคือเนี่ย ด้วยความที่เป็นไอดอลของเขาอ่ะคำว่าไอดอลเนี่ยมันมันมีความหมายหลายอย่างนะ
ใช่ค่ะ
แค่กำลังใจจากอุ๋งอิ๋งเล็กๆนี่แค่เนี้ยก็ทำให้คนที่เขาปลื้มคนที่เขาแบบชื่นชม ชื่นชอบเนี่ยเขาก็มีกำลังใจที่จะทำในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย ต่อไป
ใช่ค่ะ
อืม
อืม คือแล้วแบบหลังจากจบรายการเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะทุกคน
ครับ
น้องฮักแพงวรัญญาพรก็ได้ออกมาโพสต์แบบ
อืม
คือเขาเรียกว่าระบายความรู้สึกโพสต์ร่ายยาวแล้วก็แบบเหมือนกับว่า
โพสต์ร่ายยาว อ่า
กลั่นกรองความรู้สึกนะคะ จาก
ครับ
ภายในจากก้นลึกหรือว่าก้นบึ้งของหัวใจที่มีต่อพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ
อืมอืม
บอกว่าเนี่ยคือพี่คือคนเดียวที่ทำให้หนูอยากเป็นหมอลำ
ครับ
แล้วก็พี่คือคนเดียวที่ทำให้หนูอ่ะอยากประสบผลสำเร็จ
อืม ครับ
พี่คือคนเดียวที่ทำให้หนูสู้ พี่คือคนเดียวที่ทำให้หนูแข็งแกร่ง พี่คือไอดอลในทุกๆแนวทางของหนู ตอนเด็กๆเคยคิดว่าอยากพูดคุย
อือฮึ
อยากสัมผัสกับพี่อุ๋งอิงมานานมาก วันนี้ไม่คิดเลยว่าจะได้เข้าไปโอบกอดพี่
อืม
ที่แสนจะอบอุ่น กอดนี้ต่อต้านในหลายๆอย่าง
อืม
ที่เป็นผลลบกับชีวิตของหนูมากๆเลยค่ะ
อืม อือฮึ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นภาพที่น้องฮักแพงวรัญญาพรเนาะ
ครับ
ก็ได้มีการโผกอดพี่อุ๋งอิง ตอนที่พี่อุ๋งอิงไปเซอร์ไพรส์กลางรายการนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ คือเราเห็นสายตาของน้องฮักแพงนะ
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาใน อ่า ตอนอยู่ในรายการอ่ะ ที่เขาถ่ายถ่ายถ่ายออกมาเนาะ
ค่ะ
คือทุก ทุกโมเมนต์น้องจะมองอุ๋งอิ๋งด้วยสายตาที่ ชื่นชม ชื่นชอบ สายตาที่แบบ มันแฝงไปด้วยอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างอ่ะ
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
ทั้งมีความสุข ทั้งบางทีก็แบบปลื้มปริ่ม บางทีก็แบบ แววตาดูแบบ อ่า ยังไงอ่ะ เหมือนจะจะยิ้ม แต่ก็แบบว่า บอกไม่ถูกอ่ะ คือมันหลายความรู้สึกที่อยู่ในใจของฮักแพงอ่ะ
ค่ะ
คือมัน มันก็ออกมาทางสายตาของน้องเนี่ยแหละ แล้วก็เห็นสายตาของอุ๋งอิ๋งนะ
อืม
ที่มองฮักแพงในหลาย
ค่ะ
ๆ แบบ หลาย ๆ โมเมนต์เหมือนกัน น้องก็หันมามองน้องฮักแพงเนี่ย ด้วยสายตาที่อบอุ่นมากๆเลยอ่ะ
อืม
อืม
แล้วเราก็แอบเห็นว่าน้องอุ๋งอิงเองเนี่ยจะโอบกอดน้องฮักแพง ช่วงที่เขาทั้งคู่ได้มีการร้องเพลงไปด้วยกันใช่ไหมบาโจ
ครับ
น้องอุ๋งอิงจะโอบกอดน้องฮักแพงไว้เสมอ แล้วก็แบบ
อืม
คือด้วยความนั่นแหละค่ะว่าน้องอุ๋งอิงก็เป็นคนพูดน้อยเนาะ ก็นะคะก็คือแบบเขาเห็นแล้วค่ะว่าความตั้งใจหรือว่าเอ่อความรู้สึกที่ทางด้านฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยที่มีต่อพี่อุ๋งอิงเนี่ยคือเขาสัมผัสได้
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อืม ก็ถือว่า ถือว่าแบบเป็นภาพที่เป็นความสุขของทาง เอฟ ซี แฟนคลับ จริง ๆ นะ เราอยากเห็นภาพนี้มานานแล้ว
ค่ะ
เราอยากเห็นความฝันของน้องฮักแพงเนี่ย แล้วก็อยากเห็นความรู้สึกของฮักแพงที่ฮักแพงพยายามที่จะแสดงให้เห็นมาตลอดเนี่ย ตอนนี้ก็คือถูกแบบนำเสนอแล้วก็แบบอุ๋งอิ๋งก็ได้รับตรงนี้แล้ว
อืม
แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยก็ได้รับรู้แล้ว
ค่ะอืม
อืม อืม
แล้วบอกเลยว่าก็คือ
เห็นถูกใจ
พอน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะโพสต์นะคะ ความรู้สึกออกไปพร้อมกับภาพภาพนี้ทำให้ชาวเน็ตหรือว่าคนในวงการเดียวกันเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าเข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้บริหารอย่างบอสโจโยมานินก็บอกว่าอบอุ่นเนาะพี่หมิวนะคะบอกว่าน่ารักนะคะอืม
อือฮึ ครับ
แล้วก็นะคะคนนี้นะคะจะเป็นใครไม่ได้เลยนั่นก็คือแม่ติ๋มกุสุมาอ่าค่ะบอกว่าพี่น้องน่ารักอบอุ่นจ้า
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ของแม่ติ๋มอีกทีบอกว่าขอบคุณแม่ครูติ๋มกุสุมาที่เป็นแม่ครูคนแรกที่สอนน้องร้องลำเพลินดูแลน้องมาตลอด
ครับ
แล้วก็บอกว่าแม่ติ๋มเนี่ยรักและเอ็นดูนะคะ
ครับ
ความสำเร็จทั้งสองสาวมากๆห่างๆอ่า
อื ม เนาะ อ่า ก็นั่นแหละพี่น้องครับ ก็คือเป็นความเคลื่อนไหวจากทางแม่ติ๋มกุสุมา ซึ่งก็เป็นแม่ อ่า เป็นครูนั่นแหละของทั้งสองท่านเนาะ ของศิลปินทั้งสองท่านนี้ก็ตอนเข้ามาใหม่ๆของทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกันเข้ามาใหม่ๆก็ได้แม่ แม่ครูติ๋มเนี่ย แม่นมติ๋มเนี่ยที่คอยดูแล
ค่ะ
อ่า ก็หาออกมาแล้วพอน้องฮักแพงมา แม่นมติ๋มก็ได้ดูแลน้องฮักแพงอีกก็ อืม พอทีนี้พอตอนนี้แม่ติ๋มอะไม่ได้อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยเพชรโชว์แล้ว
อืม ค่ะ
ก็ยังคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยแบบมองความสำเร็จของลูกๆทั้งสองคนน่ะอยู่ห่างๆแบบนี้แหละอืม
ค่ะอืม
เนาะ
ค่ะ
และล่าสุดเห็นว่าฮักแพงก็ดีใจนะ
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับแอดแล้ว
อืม
อ๋อ
ค่ะ
รับแอดแล้ว ซึ่ง ซึ่ง Facebook นี้เป็น Facebook ใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง
จ้ะ
อุ๋งอิ๋งสมัครเฟซใหม่
ค่ะ
ล่าสุดนะ
ค่ะ
อืม เห็นน้องฮักแพงบอกว่า เย่เย่รอมาสองวัน พี่รับแอดแล้วขอบคุณครับ เป็นอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่นะครับ Facebook ใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะ
อืม
อันเดิมอ่ะมันเข้าไม่ได้พี่น้องครับ
ค่ะ
อันเดิมน่ะเสียดายจังผู้ติดตามตั้งหลายแสนเนาะ
ใช
สองสาม่แสนคนนะ
อืม ๆ ๆ ๆ
อืม มันเข้าไม่ได้ครับ ทำยังไงก็ไม่รู้เนาะ ก็หาวิธีแก้กันอยู่นะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
Facebook น้องอิ๋งนะครับ ตอนนี้เปิดมาได้สองสามวันนี้แหละ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ หกพันหกร้อย คน
ค่ะ
นี่นะครับ ใช้รูปเป็นสีรูป อ่ะ โปรไฟล์สีขาวเนาะ ที่มัดผม
ค่ะ
ข้างหลังขึ้นนะ
อืม
และล่าสุดก็อุ๋งอิ๋งก็แชร์โพสต์ที่ฮักแพงโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งนี่แหละ แชร์ออกมา
ค่ะ
อืม แล้วโพสต์ก่อนหน้านี้ของอุ๋งอิ๋งก็คือนี่นะครับ เจอกันที่กลุ่มปิดของสาวน้อยคืนนี้ อ่า และคืนนี้นะครับ
อืม
คืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ อืม มีทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ วันที่สิบแปด
อืม
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม บัตรก็คือ หนึ่งสามเก้าอืม
อืม อืม แล้วก็มีศิลปิน
ไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์
แล้วก็มีศิลปินรับเชิญมากมายเลยใช่ไหมบ่าวโจ้มีใครบ้างคะ
ครับ อาทิเช่นนะครับผมศิลปินจากทางเสียงวิหกก็จะมีบอสนุกับบอสนกเสียงวิหกนะครับ
อืม
แล้วก็มีน้องอาอายและน้องคอปเตอร์ครับ
ค่ะอืม
อ่า แล้วก็จะมีเสริมทัพเข้ามาอีกนะครับ เสริมเข้ามาอีกก็คือศิลปินทางฝั่งของโตเกียวมิวสิกนะครับมีน้องซีแกรมกับน้องลีโอ
อ่า ค่ะ
ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ ได้ดูสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปะทะกันแล้วยังได้ดูแขกรับเชิญพิเศษอีกตั้งหลายท่านนะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วบัตรหนึ่งสามเก้าเองอ่ะพี่น้องครับ ซื้อเข้าไปเลยนะ เช็คอ่าเขาแชทเข้าไปที่ inbox ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยนะครับผมคืนนี้นี่แหละ ไม่รู้เขาเริ่มกันกี่โมงนะ
อืม
ก็น่าจะประมาณเวลาปกติของการแสดงหมอลำอะเนาะประมาณสองสามทุ่มเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะนี่ก็คือเป็น moment นะครับที่เราเอามาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับกันเป็น moment น่าประทับใจเป็น moment ที่อบอุ่นนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากหนังคายอ้อด้วยนะพี่น้องครับใครยังไม่ดูนะก่อนที่หนังจะออกโรงนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะอืมหนังเรื่องนี้สนุกจริงๆเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับผม
ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วกันนะคะสำหรับท้ายคลิปคลิปนี้เนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางน้องอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะคะก็อย่างที่ว่าแหละน้องเองก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนและหลายคนนะคะที่อยากจะมีชื่อเสียงมีความโด่งดังมีความแบบกตัญญูต่อเอ่อพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณทุกๆคนเนาะคือมีน้องเป็นแบบอย่างอะแหละเอาง่ายๆเลยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับฮักแพงวรัญญาพรด้วยที่วันนี้เดินตามเส้นเส้นทางฝันมาได้ค่อนข้างไกลแล้วมากๆด้วยนะคะก็ขอให้น้องเดินบนเส้นทางนี้นะคะอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้น้องประสบผลสำเร็จในเส้นทางนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ครับผม
อ่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆไว้เพียงเท่านี้พบพอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ